สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการความลับจากสวรรค์ครับ และตอนนี้เราอยู่ที่วัด พระพิเรนทร์ครับผม นะครับ วันนี้น้องก้อย จะพามา ที่ อาศรมพ่อแก่ครับผม คือแบบว่าเซอร์ไพรส์มากครับ แล้วก็ ตรงนี้เขียนว่าสำนักงานสหสงฆ์สุพรรณบุรีกรุงเทพนะครับ สมาคมสงเคราะห์สหายศิลปิน นี่ครับ มีสร้างเหรียญ ฉลองตำนาน ห้าสิบ ปีเหรียญพ่อแก่ซอซอซอ มีคนปลุกเสกเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับผม โอเคครับ ขออนุญาตครับ นี่ตอนนี้น้องก้อย กำลัง ไหว้ครับ วันเวลาทำการวันอาทิตย์ อ่ะก็มีวันพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เวลา เก้าโมงถึง สี่โมงนะครับ ติดต่อที่แม่ดาวครับผม ตรงนี้ก็เป็นฤาษี ปู่แก่นะครับผม แล้วก็ ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นกุมารครับผม เป็นไงบ้างครับน้องกอยวันนี้พามาที่นี่
มาพร้อมฝนเลย
มาพร้อมขวดนะครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับผม อันนี้ โอเค ขออนุญาตเดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ
ล้างแก้ลง เชิญจ้า
ขออนุญาตครับผม
เชิญเลยค่ะ เซินเซิน
โอเคครับ
คนละโลกกับข้างนอกเลยใช่ไหม นอกอบมาก
สวยมากครับ ครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นที่บูชานะครับผม มีเหรียญพ่อแก่ ที่บอกว่ามีอ่ามีร่วมพิธี
ไหว้ครู
ตอนนั้น ไหว้ครูครับ
ใช่ครับไหว้ครูกันยา
อ่า กันยาครับ
ครับพฤหัสที่สี่กันยา
อ๋อครับผม
ปีนี้หกแปด จองขันเข้าครูเดือนหน้าครับ
อ๋อครับ อันนี้มีเพจไหมครับ
มีครับ
โอ้
เพจ
เพจ
โหแก่โหนะแก้วอ่ะ
อาสมพ่อแก่ วัดพระพิเรนทร์
อ่า
สสส
อ่าสอสอสอ
สเสือสองตัวสสสสลาหนึ่งตัว
ครับผม
ครับพิมพ์ตามนี้ได้เลย
ครับ
ครับ
ตอนนั้นผมเคยมาแล้วก็บอกมีเอ่ออาจารย์หนูกันภัยที่ว่ามาปลุกเสก
ใช่อาจารย์หนูมาขอใช้สถานที่อาสมปลุกเสกเหรียญของท่าน
อ๋อ ครับผม
เอ่อ ครบหกสิบปีเหรียญรุ่นแซยิดหกสิบปีอาจารย์หนู
อ๋ออ๋อครับ
ครับ
แล้วก็มีเอ่ออาจารย์
ใช่
คนอื่นร่วมปลุกเสกด้วย
ก็มีหลวงปู่ศิลา
อ๋อ
มีหลวงปู่บุญ
ครับ
อ่าหลวงพ่อประสุ
ครับ
ครับ
โอ้ยไม่
มาร่วม
รักโอ้
พิธีปลุกเสกของอาจารย์หนูด้วย
น่ารัก แม่บอก
อ๋อครับ เป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับ อันนี้โทษทีครับ
รุ่นแซยิดหกสิบปีครับข้างหน้าเลย
ใช่ไงพอเขาตีเขาไม่ว่า
นี่ครับ
อ๋อ ข้างหน้านี้เลย
ใช่ครับ
ครับ ก็จะมีหลายเนื้อนะครับ อันนี้ราคาหนึ่งพันบาท
เป็นลังหนึ่งเป็นคละเนื้อครับมีทั้งหมดสองร้อยสามสิบสองเนื้อ
เนื้อ อ๋อคาเนื้อ โอ้โห
อาจารย์หนูถวายไว้ลังหนึ่งเหลือแค่นี้ครับ
ทีนี้พาแก้วกินข้าวมั่ง
อืมครับอันนี้คือสุดท้ายแล้วนะครับผม
ใช่ครับสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ไปไหนกับเขาหรอกมึงอ่ะอยู่ในบ้าน
โอเคครับ
นี่เดี๋ยวมองอ้าว
ทำการกรอกอีเมลหรือโทรศัพท์
เราไม่อยากให้
เขากลัวนู่นกลัวนี่ขนาดเราคุยกับแก้วไปถึงถามอย่างเดียว
ไม่ไม่ต้องหาเขาจะบอกให้ เขาก็ห่วงใครบางคนที่ทำคนที่เขาเขาบอกที่เขายายลอย
เป็นไงครับน้องกอย
ที่บ้านเนี่ย เขาบอกปลูกให้ยายลอยทำร้านค้า
โอเค
ตรงหัวถนนเนี่ย
ครับ ขออนุญาต เออสัมภาษณ์ได้ไหมครับ สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ใครคะ
ครับผม เอออันนี้โปรโมทให้โปรโมทที่นี่ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้
ใช่ค่ะ
ครับผม
ให้
มีมีแบบว่าโปรโมทยังไงบ้างไหมครับ
ก็โปรโมทไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะคะรุ่น
ครับ
ครบรอบห้าสิบปีและรุ่นรวยเสวยสุขนะคะ
ครับ ครับ
รุ่นรวยเสวยสุขจะเป็นพ่อแก่ปางนั่งนะคะเต็มองค์รุ่นแรกของเรานะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็เหรียญเกจิต่างๆนะคะ
ครับ
ฝากทุกคนนะคะช่วยมากราบพ่อแก่นะคะแล้วก็มา
จะได้ชมพ่อแก่หลายๆรุ่น
บูชาเนาะมาชมใช่มาชม
จะได้ชมพ่อแก่หลายๆรุ่นเลยค่ะ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณช่องนี้ด้วยนะ
อ่า ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
คะ
ค่ะ
ผม
มากราบขอพรพ่อแก่
ค่ะ
ครับ
นะมากราบขอพรพ่อแก่พ่อแก่เมตตาทุกคนนะคะ
ค่ะ
ขอขออนุญาตว่าถ้าเกิดขอพรนี่เน้นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะครับ
ได้ทุกเรื่องอะ
ได้ทุกเรื่องเลยนะครับ
ค่ะเกี่ยวกับการศึกษาค้าขาย
อ๋อครับ
ธุรกิจ
ครับ
มีมาหลายสาขาอาชีพ
อ๋อ
ไม่ใช่เฉพาะศิลปินนะคะทุกๆแขนงทุกๆอาชีพพ่อค้านักเรียนแพทย์อะไรก็มาขอให้ตอบ
ครับ อ๋อครับ
ทนายความ
ได้ทนายความ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็ทุกๆปีวันที่สี่กันยาเราจะมีครอบครูนะคะ
อืม
ใครว่างขอเชิญนะคะวันที่สี่กันยานะคะ
เชิญ สี่กันยาค่ะเดือนหน้าจะเปิดขายบัตรแล้วค่ะ
อ๋อครับ
จองบัตรได้ค่ะ
มานะคะมากันเนาะ
ค่ะ add ไลน์สมาคมไปนะคะ
ครับผม
แล้วก็เชิญค่ะถ้าว่างเชิญยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ
นะ
เออ
วันนั้นมีคนใหญ่คนโตมีดารามาด้วยครับ
มีค่ะมีก็จะมีดารามีนักแสดงเก่า
มีค่ะ มีแต่เขามีลิขสิทธิ์เราจะถ่ายเขาลงไม่ได้เขามีลิขสิทธิ์พันอัมพาภูสิทธิ์ก็มา
ครับผม อ๋อครับ อ๋อครับ
ท่านน้ำผึ้งยังมาเลยน้องหม่อมโสมอะก็มา
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าเขามีลิขสิทธิ์หมด
อื
ถ่ายคู่กับเขาได้แต่ว่าเราจะบอกว่าเออ
ม ครับครับ
ๆเอาไปลงไม่ได้
อย่างงู้นไม่ได้ เขาไม่ให้ลง
อ๋อครับครับ
ดาราหลายคน
มีดาราหลายคน
อ่ะ
มียกตัวอย่างเช่นประมาณ
ต้องถามปอครับเกี่ยวกับพวกดาราเนี่ยค่ะเขา
อ่า บอก
อ๋อครับ
จะอยู่ตรงนั้น
ครับผม
ในส่วนของ
นักร้องอะไรพวกเนี้ยมา
อ๋อครับ
ลองมาค่ะเชิญนะคะ
ครับผม
เชิญ
เชิญเชิญมาด้วยนะฮะ
ครับ
เชิญ
อ่ะบางทีแม่อายุเยอะแล้วจำใครไม่ค่อยได้ก็บอกว่าเออมาจากไหนไหนมาหานะคะ
<laughs> ครับ ได้ครับ ครับ
ยินดีต้อนรับ
ช่องอะไรนะคะคอย
ความลับจากสวรรค์ครับผม
ห้องความลับจากสวรรค์นะคะ
ครับผม
เออจำง่ายดี
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
รอบรอบก่อนผมมาแล้วไม่เจอครับ รอบนี้ก็สงสัยให้มาถ่ายวันนี้ครับ อีกทีหนึ่ง
<laughs> เชิญค่ะ
จะได้เจอกันครับผม
ตามสบายเลย
ครับผมขอบคุณ
ค่ะ
ใคร
มากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ที่นี่แรงมากเลยนะครับผม
แรงค่ะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะคนสวยมาแล้ววันที่สี่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบปอพี่ก็ขอบคุณขอบคุณค่ะยอดไลค์เยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ โอเคครับ
จังเลย
เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ตามที่โปรโมทไปครับ ก็เรียนเชิญด้วยครับผม โอเค ก็เป็นคลิปประมาณว่าคลิปสั้นๆ ไม่ยาวมากครับ
บังเอิญมันเป็นเหตุบังเอิญที่ทำให้รู้จักที่นี่วัดพระพิเรนทร์
บังเอิญ <laughs> เป็นเอิญ น้องกอยรู้จักมาจากที่ไหนอ่ะอันนี้
TikTok
TikTok อ๋อมีคนเขาลง TikTok กัน แล้วก็เลยลองมาดูกัน มาดูแล้วเป็นไงครับ
ก็ขนลุกนะ อันเนี้ยเป็นถ่ายซ่อมครั้งที่สอง ที่จริงอะมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ถ่ายไม่ติด
อ
งงเหมือนืกันก็เลยต้องมาครั้งที่สอง
ม
ครั้งที่สองมาพร้อมกับสายฝนชุ่มฉ่ำ เย็นชื่นฉ่ำ วันนี้ไม่มีอะไรมากมาให้ดูให้ชมบารมีพ่อแก่พระเศียรทั้งหลาย แล้วติดตามกันดูว่าคลิปหน้าเราจะมีพาไปมูที่ไหน ฝากติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าความลับจากสวรรค์จะพาไปที่ไหน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ